ในกรณีของโจทย์ข้อเดียวกันเนี่ยแต่โจทย์เปลี่ยนจากว่าวัตถุมันหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นว่าโจทย์เนี่ยบอกว่าวัตถุเนี่ยมีความเร่ง A มันทางด้านขวามือขนาด 2 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะมีความเร่งแกนเดียวนะครับคือความเร่งในแนวแกน x แล้วมาตั้งสมการต่างกันตรงไหน ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะแยกเป็นแกน x กับแกน y เอาแกน y ก่อน ในกรณีของแกน y เนี่ยเนื่องจากว่ามันไม่มีความเร่ง ถ้ามันไม่มีความเร่งตั้งเหมือนเดิมครับ ขนาดของแรงทั้งหมดที่กระทำในทิศขึ้น เท่ากับขนาดของแรงทั้งหมดที่กระทำในทิศลงนะ ขนาดของแรงทั้งหมดที่กระทำในทิศขึ้นก็มาดูครับ มีแรง F2 แรงเดียวก็เป็น F2 เท่ากับขนาดของแรงที่ทั้งหมดที่กระทำในทิศลงก็จะมี 4 กับ 2 ก็เป็น 4 บวก 2 นะครับ ก็จะได้ F2 เท่ากับ 6 นิวตัน ต่อมาครับในแนวแกน x เนื่องจากว่าในแนวแกน x วัตถุมีความเร่งนะ เราจะตั้งสมการว่าซิกมา F เท่ากับ ma ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะแทนค่านะครับ เรามีความจำเป็นจะต้องกำหนดเครื่องหมายบวกลบแทนทิศทาง เช่น ข้อนี้พี่ให้ทิศขวามือเป็นบวก แล้วก็ทิศซ้ายมือเป็นลบครับ ต่อมาเรามาแทนค่าตรงซิกมา F ตรงนี้ก่อน เราก็มาดูครับในแนวแกน x มันมีแรงอะไรบ้าง มันมีแค่แรง F1 กับ 5 ถูกไหมมาดูก่อนนะครับ แรง 5 นิวตันมีทิศทางมาทางด้านขวามือ ทิศขวาเป็นบวกดังนั้นแทนค่าลงไปต้องแทนเป็น 5 นะ ต่อมา F1 เนี่ยเนื่องจากมันมีทิศมาทางซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือเป็นลบก็ต้องแทนเป็นลบ F1 เท่ากับมวลของวัตถุคือ1นะครับ แล้วก็ความเร่ง A มันทางด้านขวามือเป็นบวกนะครับ ก็ต้องแทนเป็น 2 นั่นเองนะ ก็2คูณ1ได้ 2 นะ ต่อมาคิดเลขออกมานะครับ จะได้ F1 เท่ากับ 3 นิวตัน